โอเคครับมาอย่างครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านนะครับมาอยู่กับผมกับ Gaster White Tiger นะครับกับ Evo Kyo นะครับ ครับผมสัตว์ประหลาดพัน พันโปเกมอนนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูเลยกันดีกว่า นะครับผมเป็น เอ่อการผจญภัยที่คล้ายๆโปเกมอนนะครับโปเกมอนสามตัวนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยเคยไปเล่นเล่นกับเพื่อนของผมมาแล้วครับ ตั้งแต่เอ่อปีก่อนแล้ว ก็เห็นว่าสนุกดีก็เลยคิดจะเอามา cast ซะหน่อย นะครับ และครั้งนี้เนี่ย ตัวที่ผมอยากได้ครับ เป็นตัวตรงกลางครับ มันชื่อว่าไฟรูดี้ เราจะมา <coughs> โหลดแรกเลยดีกว่าฮัลโหล อันนี้ผมจะขอไม่ใช้เป็นแบบอันนั้นนะครับ และนี่คือโลกที่เอ่อ นะครับ เลือกผู้ชายแล้วกัน คุณแนนชัวร์นะว่าคุณจะเลือกผู้ชาย เอาละคุณได้เวลาที่คุณจะต้องพิมพ์ชื่อแล้ว โอเคนะเราจะขอเรียกชื่อเราว่าแกสเตอร์กันเลยดีกว่า นะครับ เสียงเบาไปบอกด้วยนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมจะขอไม่ ใช้เสียงมากนะครับ นะเดี๋ยวผม เอาแกสเตอร์แล้วกัน งั้นผมจะเอาชื่อว่าไว้แล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้ชื่อเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยเล่น Evo Kyo เก่งเท่าไหร่ บอกเลยนะฮะ ไม่ค่อยเล่นเก่ง สงสัยว่าเมื่อกี้เนี่ย มีคนเอาชื่อนั้นไปแล้ว ไว้นั่นเอง มันจะเหมือนเป็นเกมออนไลน์เลยเนาะ กูรักนะครับ ขอให้นายโชคดี เป็นการผจญภัยเหมือน อ๋อ มันน่าจะเป็นน้องสาวเราเลย อ่า มาหาด็อกเตอร์ละ เหมือนด็อกเตอร์เป็นพ่อเราเลยนะครับ อ่านะครับ การ เอ่อ กด E เพื่อพูดนะครับ ดูเหมือนว่าเราก็ต้อง เออแถวนี้ด้วยก็ได้ ไม่ได้ฮะ เนี่ย มันเหมือนคล้ายๆโปเกมอนแต่ว่า ว่าแค่แบบ จะพูดยังไงอะ แต่ว่าภาพมันก็สวยนะฮะ ใช้ได้เลย ผมเป็นคนชอบภาพพิกเซลเนาะ อืม โอเค เข้าได้แล้ว ต้องไปหาพ่อปะเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ ศาสตราจารย์มันอยู่ไหน อ้าวน้องสาวเรามาอยู่นี่เฉยเลย ก็เกมนี้นะครับขอบอกเลย ใช้ได้เลยนะฮะถ้าใครอยากให้ผมเล่นโปเกมอนนะเดี๋ยว ผมจะแคสให้ก็แล้วกันนะครับ ล็อกฮะ โอ้โห โว้ อู้ เอาละครับเดี๋ยวรู้สึกว่าผมมาถูกแล้ว นะผมผมจะอ๋อ อะไรกันน่ะ <coughs> อ๋อ อ่าผมจะขอเรียกตัวพวกนี้ว่าโปเกมอนครับอ๋อ นี่คือโปเกมอน นายรู้ไหมล่ะ ผมขอตั้งชื่อตัวเองอ่าเรียกตัวเองแคตเตอร์ ขอแปลมั่วเลยก็แล้วกันนะ ฉันว่าฉันควรจะช่วยนายนะ ฉันไม่รังเกียจหรอกค่ะ เออ ถ้านายไม่รังเกียจอ่ะฉัน นายพอจะนำโปเกมอนไปได้ไหม เอาละนายจะต้องเลือก Favorite Creo นะครับเขาจะเรียกว่าไม่ใช่เรียกโปเกมอนนะแต่เขาจะเรียกว่า Creo งั้นฉันจะเลือกตัวนี้ก็แล้วกัน ตัวนี้ผมเคยเล่นนะฮะมันจะกลายเป็นสิงโตนั่นเอง งั้นเดี๋ยวผมเซฟไฟล์ก่อนเนาะ โอเค เอาครับตอนนี้เดี๋ยว ผมใช้เวลาในในในเมือง ตอนแรกไปกับอันนี้เลย โอ้ไม่น่าเชื่อ แล้วไงต่อให้เราออกเดินทางใช่ไหม ยังมีอะไรเหรอ เหมือนเหมือน ก็ เสียงเพลงพอใช้ได้โอ้นี่ไง อ๋อ ดูนั่นสิ นั่นน่ะเธอจะได้เพื่อนใหม่แล้ว หลังจากที่นายจะได้เจอพ่อมาครั้งสุดท้าย ไม่น่าเชื่อว่านายก็จะได้อีโวนายก็จะกลายเป็นอีโวคิโวมาสเตอร์ ขอบคุณเลยนะ ฉันต้องการให้เธอเดินทางต่อไป ในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาอาจจะต้องเดินทางวันนี้ แน่นอน น้องสาวของเธอที่ชื่อว่าไว้ เขาเราจะเซฟฉันที่เป็นพ่อ แน่นอนว่าในครั้งนี้ฉันไม่ป่วยแน่ อันนี้น่าจะเหมือนเราพูดนะ โอเคโอเคนะครับ ผมจะขอ งั้นขอเอ่อสักทีได้ไหม เชื่อฉันเถอะว่าการอัปเดตในครั้งนี้มันจะช่วยทำให้ เกมของคิโอ มีความพิเศษมากขึ้น แน่นอน แม้แต่น้องสาวของเธอ ไว้ก็คงน่าจะชอบเหมือนกัน เขากำลังจะเธอก็ต้องออกเดินทางตามไว้ไปด้วยนะ ไปเจอโลกกว้างใหญ่ แล้วก็ค่อยกลับมา มาที่เวอร์แห่งนี้ See you later. ไว้ก็กำลังจะเดินทางไปที่อื่น เออฉันหวังว่านะเธอควรจะ เป็นแบบนั้นนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องราวทั้งหมดนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว แต่ฉันก็ขอโทษมากเลยที่ ไม่ใช่ดิมันก็ต้องเป็นบทของเราใช่ไหม งั้นผมก็ต้องขอโทษด้วยกันแล้วกันนะที่ ไม่ได้จะมาจอยการทดลองของคุณพ่อ ผมเออไม่มีเวลาช่วยคุณจริงๆ ไม่เป็นไร เดินทางตามความฝันเถอะ แล้วก็ เพื่อจะเป็นเอ่อครีโอ master ในโลกนี้ ฉันตั้งความหวังแบบนั้นแหละ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย อย่างที่แม่นายเคย อย่างที่แม่ของเธอเคยฝัน โอเคนะครับ เดี๋ยว พูดซะยาวเลยนะครับ ขอโทษที อ่ะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะได้กระเป๋าครับกับครีโอมาครีโอนะครับ ผมขอเรียกว่าโปเกมอนเลย บี ไอ คิว บี ไอ โอ นี่ก็คือเหมือนดูตัวเราใช่ไหม เดี๋ยวขอ save ก่อน เอาละครับ เดี๋ยวไปเลย ขออธิบายก่อนนะครับว่า ถ้าใครจะมาเล่นครีโอเนี่ย ครีโออันนี้ แปลว่า เออ โปเกมอนของเรานะครับ เดี๋ยวผม save ไฟล์ก่อน เป็นเกมที่เล่นง่ายนะ ไม่เหมือนโปเกมอนนะฮะ save เยอะมากเลย แต่ถ้าผมดูก่อนนะครับ ผมจะซื้อ อ้าว คุณ คุณปู่แล้วเปล่า ไฟที่ Hi why my name is Delify อ๋อไม่ใช่ครับน้องสาวเราชื่อว่าแกสเตอร์นะขอโทษนะครับผมบอกอะไรผิด โอเคนะครับและที่ไลน์มานี้ก็คือออมเกมแคสเตอร์นะครับอย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะครับ ฉันกำลังได้ยินว่าเขากำลังส่งเธอไปเพื่อไปฝึกเป็นคิวแล้ว ผมว่าผมขอเออตัดฉากนี้ไปเลยนะครับมันทำให้เสียเวลานะครับ ผมจะไม่พากแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อ เอ้า โอ้โห มันน่าจะเป็นแม่เรานะครับ อืม อืมโอ้แม่เราให้ แมปมาด้วยนะครับ อ่าน้องสาวเราชื่อว่าแกสเตอร์ นะครับผมส่วนเราชื่อว่าไว้นะฮะ เอาน้องสาวเราลงกันนะครับไว้ไทเกอร์อ่า เข้าบ้านมาผิดครับ นะครับเรียกเลยว่าวันนี้นะครับ cast แค่สิบนาที ถ้าเกิดว่าชอบเกมนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าเล่นเนี่ยก็ อย่างนั้นแหละ เอาละครับวันนี้ผมแกสเตอร์นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืม subscribe กับช่องออมเกมแคสเตอร์ เอ่อพร้อมเกมแคสเตอร์นะครับฟิล์ม แซด เอ็กซ์ หนึ่งสองสามเกมแคสเตอร์แล้วก็บุ๊กเกมแคบุ๊กเกมเมอร์สามแปดเจ็ดหกสามด้วยนะครับ วันนี้นะครับเอ่อเจ้าหนูน้อยอีโวคิโอนะครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีทุกท่าน ก็ โอ้โหรู้สึกเบลอนะครับผมจะทำ part สองต่อเลย ไอ้เจ้า เออเจ้าเจ้าเออ ซูเปอร์โทชนะครับก็กำลังจะออกนะครับ กำลังจะออกแล้วนะครับทนอีกนิดหน่อยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับสวัสดีครับ